สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
หลังการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีปากีสถานเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คณะกรรมการการเลือกตั้งของปากีสถานประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ผลปรากฏว่าผู้สมัครอิสระในเครือพรรคปากีสถานเตริกเออินซาฟหรือ PTI ของอดีตนายกรัฐมนตรีอิมราน ข่าน ได้ที่นั่งมากที่สุดในรัฐสภาถึง 102 ที่นั่ง จากทั้งหมด 366 ที่นั่ง พรรคที่ได้จำนวนที่นั่งเป็นอันดับที่ 2 จำนวน 73 ที่นั่ง คือพรรค PMLN ของนาวาสชาริฟ อดีตนายกรัฐมนตรี 3 สมัย ก่อนหน้านี้ข่านถูกตัดสินโทษจำคุกในข้อหาคอร์รัปชันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา จึงทำให้ทั้งตัวเขาและพรรค PTI ถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมการเลือกตั้งทำให้สมาชิกพรรคต้องลงสมัครสสในนามผู้สมัครอิสระ อย่างไรก็ตามไม่มีพรรคการเมืองใดได้รับคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งหรือ 169 ที่นั่ง จึงไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ และไม่สามารถทราบถึงนายกรัฐมนตรีปากีสถานคนใหม่อย่างเป็นทางการ โดยจากการเลือกตั้งที่ใช้เวลาร่วม 3 วัน จึงทำให้เกิดข้อครหาว่าสุ่มเสี่ยงในการโกงการเลือกตั้ง หลายพื้นที่ในประเทศเริ่มมีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวข่านและเรียกร้องให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างยุติธรรม